หมากรุกกีฬาที่เงียบที่สุด นิ่งที่สุด แต่ทว่าใช้พละกำลังสมอง สมาธิ และการวางแผนมากที่สุด และนี่คือกีฬาที่ชาวคาลมิเกียคลั่งไคล้ที่สุด ผู้ปลุกกระแสคลั่งหมากรุกในคาลมิเกีย คืออดีตประธานาธิบดีคีซานอิลุมชินอฟ เขาหลงใหลในกีฬาชนิดนี้ แล้วก็เล่นเก่งถึงกับได้แชมป์ตั้งแต่อายุ 14 ปี เมื่อได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีในปี 1993 เขาก็เดินหน้าส่งเสริมให้คาลมิเกียเป็นศูนย์กลางหมากรุกสากล จากนั้นในปี 1995 เขาได้รับเลือกให้เป็นประธานสมาพันธ์หมากรุกสากล หรือฟิเด ซึ่งมีสมาชิก 159 ประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทย และสร้างเมืองหมากรุกขึ้นใจกลางเอลิสตา เมืองหลวงของคาลมิเกีย
คุณผู้ชมคะดิฉันยังไม่เคยเห็นหมากรุกที่ไหนมีขนาดใหญ่เท่ากับที่นี่มาก่อนเลยนะคะแม้ว่าจะเป็นเพียงเครื่องประดับตกแต่งอาคารที่ทำการของ City Chess แห่งนี้ แต่ว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่แสดงให้เห็นว่าหมากรุกนั้นมีความสำคัญ แล้วก็เป็นกีฬาที่ popular ที่สุดชนิดหนึ่งของชาวคามิเกียค่ะ
เมืองหมากรุกแห่งนี้เคยใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันหมากรุกของสมาพันธ์มาแล้ว 3 ครั้ง ได้แก่ Chess Olympiad ครั้งที่ 33 ในปี 1998 Women's World Chess Championship ปี 2004 และ World Chess Championship ปี 2006 ส่วนการแข่งขันที่เห็นอยู่นี้เป็นทัวร์นาเมนต์เล็กเพื่อคัดเลือกนักกีฬาไปแข่งขันในระดับที่สูงขึ้น นัดนี้มีแชมป์เก่า 3 สมัยซ้อนในปี 2009 2010 และ 2011 ดินารา ดอชิเอวา วัย 12 ปีเข้าร่วมแข่งด้วย
Я с декабря ездила на турниры, и вот по апрель ездила по турнирам.
С декабря по апрель этого года?
Мгм. Да. У нас в апреле был турнир, и вот с декабря по апрель я ездила, ну и опыт приобрела.
ดินาร่าฝึกเล่นหมากรุกครั้งแรกจากคุณปู่ของเธอ และภายใน 3 เดือนเธอก็สามารถพัฒนาทักษะได้อย่างรวดเร็ว พรสวรรค์อาจเป็นเหตุผลหนึ่ง แต่พ่อแม่ก็เป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เธอก้าวมาอยู่ในจุดนี้ เมียเกน ดรอซิเอวาพ่อของดินาร่าเล่าว่า เขาเล่นหมากรุกกับลูกทุกวันเพื่อช่วยในการฝึกฝน และเป็นกำลังใจในยามที่ลูกท้อวันนี้เขาภูมิใจในตัวดินาร่ามาก เพราะว่าเธอเป็นเด็กตัวเล็กๆ ที่มีความสามารถในระดับโลก
То, что она подтвердила свой результат. То, что она первый ее выигрыш, оказывается, был не случайный. То, что, да. Первый ее чемпионство был не случайный, что она подтвердила свой. Да.
ด้านผู้อำนวยการเมืองหมากรุก City Chess กล่าวว่าการเล่นหมากรุกช่วยพัฒนาทักษะของผู้เล่นได้อย่างดี มันทำให้เด็กรู้จักการวางแผนล่วงหน้า 2-3 สเต็ปเพื่อให้ได้ชัยชนะ ซึ่งแน่นอนเด็กๆสามารถนำทักษะนี้ไปใช้ในการวางแผนชีวิตได้
Родители очень довольны этим, родители-преподаватели в школах, потому что игра в шахматы развивает у детей склонность к анализу, да, к серьезности вот занятий, усидчивости. Но в первую очередь, конечно, это влияет на то, что ребенок начинает думать, просчитывать, да, свои. В шахматах надо же хотя бы на 2-3 хода вперед видеть, что произойдет. И это его приучает к анализу ситуации.
นักกีฬาจำนวนมากเป็นเด็กอายุไม่เกิน 14 ปี บางคนอายุเพียง 6 ปีเท่านั้น ที่เด็กสามารถเล่นหมากรุกได้ก็เป็นเพราะว่าคีซานออกกฎหมายบรรจุวิชาหมากรุกเข้าไปในหลักสูตรภาคบังคับของเด็กเกรด 1-3 ซึ่งไม่มีที่ใดในโลกแบบนี้แล้ว ดังนั้นหากเป็นแชมป์เยาวชน คาลมิเกียก็ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของโลก แต่ในอนาคตคงจะมีอีกหลายประเทศที่ทำ เพราะว่าคีซานเดินสายไปใน 17 ประเทศ เพื่อโปรโมทโครงการ Chess in School หรือ CIS ทั้งในยุโรป ตะวันออกกลาง และอาเซียน รวมถึงประเทศไทยด้วย ดังนั้นเชื่อว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราคงจะได้เห็นเซียนหมากรุกรุ่นเยาว์ที่มีคุณภาพมากขึ้น แต่เหนือกว่าการส่งเสริมให้เด็กเป็นแชมป์ หมากรุกคือกีฬาที่พัฒนาสมองของเด็กให้เป็นอัจฉริยะ ภักวิภาพรหมเลิศ Voice TV รายงาน